ขึ้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะเหตุการณ์นี้ก็คืออาคารโรงพยาบาล
In Samut Prakan, a four-story building
รามาธิบดีสุวรรณภูมิถล่มขณะก่อสร้างนะคะ
um,
ตอนนี้มีคนงาน เสียชีวิตแล้ว
which was still under construction, has collapsed in Bang Phli district, killing
สิบ เอ็ดคนบาดเจ็บ อีก สิบเจ็ดคนค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเมื่อตอนสิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะขณะที่คนงาน
at least nine workers and injuring several others.
ก่อสร้างยี่สิบแปดคนกำลังเทปูนที่
The accident took place at around uh, eleven thirty a m.
บันไดหนีไฟชั้นที่แปด ของอาคารโรงพยาบาลนะคะที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
Um, the building was being constructed on a road
จู่ๆค่ะตัวอาคารก็ พังถล่มลงมากองอยู่ชั้นล่างสุดทำให้แผ่นปูนขนาดใหญ่ทับ
parallel with Suvarnabhumi Irrigation Canal. At three p m, nine people have been confirmed dead and eighteen others were injured.
คนงานที่กำลังทำงาน อยู่ค่ะ ล่าสุด มีการนำ ศพออกมาได้แล้วนะคะเ จ็ดศพด้วยกันค่ะ
Some workers had been rescued, but many others are believed to be
เบื้องต้น ทราบ ชื่อก็คือนายกฤษสมรนาคนายพงศักดิ์แก้วตานายสายแหงมดี
uh, trapped
นะคะแล้วก็อีกสามคนค่ะที่ทราบว่าเป็นชาวกัมพูชานะคะแล้วก็ผู้บาดเจ็บเบื้องต้น
underneath the rubble.
สิบเจ็ด คนถูกนำตัวไปที่โรงพยาบาลบางพลีและโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามนะคะสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าคานของอาคารจะรับน้ำหนักปูนไม่ไหวทำให้พังทลายลงมาล่าสุดทางวิศวกรก็ให้หยุดการค้นหาผู้ที่อาจจะติดอยู่ในอาคารชั่วคราวก่อนค่ะเพราะว่าตัวอาคารถูกรั้งจงเสียรูปนะคะเกรงว่าจะเกิดพังลงมาอีกต้องต้องตรวจสอบด้านความปลอดภัยก่อนที่จะเข้าช่วยเหลือนะคะโดยก็มีนายคณิตเอี่ยมประหงผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการตำรวจและหน่วยป้องป้องกันบรรเทาสาธารณภัยร่วมบัญชาการในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
มาดู